เขาเรียกว่ามืออาชีพจริงๆทำแล้วสวยงามไม่เห็นร่องรอยของ สภาพอาคารเก่าหลงเหลืออยู่เลย
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ WOW Decor เพื่อสังคมกันนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ ซึ่งเป็นสถานที่ช่วยเหลือเด็กที่สูญเสียบิดามารดา ขาดญาติมิตร ในรูปแบบของครอบครัวทดแทนถาวรระยะยาว ที่นี่จึงมีเด็กอาศัย กินอยู่หลับนอน เรียนรู้และทำกิจกรรมอยู่มากมาย โดยมูลนิธิเด็กโสสะนี้ก่อตั้งขึ้นมาเป็นเวลากว่า 51 ปีแล้ว ซึ่งจะเห็นถึงความซีดจางเสื่อมสภาพ เก่าโทรมของอาคารเรียนและอาคารต่างๆ ในมูลนิธิแห่งนี้ WOW Decor ได้ร่วมกับกลุ่มบริษัทเบเยอร์จำกัด ในการช่วยเหลือปรับปรุงอาคารเรียนอนุบาล โดยทางสีเบเยอร์ได้มอบสีและผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องสำหรับใช้ในการปรับปรุงอาคารเรียนอนุบาล มูลนิธิเด็กโสสะแห่งประเทศไทย ภารกิจในวันนี้นะครับของทีมงาน WOW Decor เราก็จะมาทำการปรับปรุงทาสีอาคารอนุบาลโสสะนะครับ โดยที่เราจะเริ่มจากงานหลังคานะครับ แล้วก็งานผนังภายนอกทั้งหมด ฝ้าชายคา ฝ้าเชิงชายนะครับ เพื่อให้กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนเริ่มงานทางทีมงานของ WOW Decor ได้ทำการฉีดล้างทำความสะอาดคราบสกปรก คราบเชื้อราและตะไคร่น้ำบริเวณหลังคา และบริเวณโดยรอบอาคาร ที่ฝังแน่นมานานหลายปีให้หลุดออกทั้งหมด หลังจากทำความสะอาดหลังคาและพื้นที่โดยรอบแล้ว ทางทีมงานของ WOW Decor จะเริ่มทำการพ่นสีหลังคา ด้วยการเลือกใช้เครื่องพ่นสีแบบ Airless Spray ที่ทันสมัยคุณภาพสูง ซึ่งจะทำให้ได้ผิวสีเรียบเนียนสม่ำเสมอ โดยการพ่นสีจะพ่นสีด้วยกันทั้งหมด 3 เที่ยว ประกอบไปด้วยสีรองพื้น 1 เที่ยว และสีทับหน้าจำนวน 2 เที่ยว ทางทีมงานของ WOW Decor ได้เลือกใช้สีรองพื้นคุณภาพสูง Beyer Pro Quick Primer B1900 ที่ช่วยในการยึดเกาะของสีทับหน้าทำให้สีทับหน้าติดแน่นทนทาน สีสวยสด สำหรับสีทับหน้าทางทีมงานของ WOW Decor เลือกใช้สีทาหลังคาอเนกประสงค์คุณภาพสูง Beyer Sinotec Roof Paint ด้วยเทคโนโลยี Super Color Guard สูงกว่าสีอะคริลิกทั่วไป 5 เท่า ฟิล์มสีสวยสดทนทาน ไม่ซีดจาง ฟิล์มสีไม่จับฝุ่นทำให้หลังคาของอาคารอนุบาลมูลนิธิโสสะ กลับมาดูเหมือนใหม่อีกครั้ง หลังจากที่งานสีหลังคาเสร็จแล้ว ก็มาต่อด้วยงานทาสีโดยรอบอาคารอนุบาลมูลนิธิโสสะ โดยทางทีมงานของ WOW Decor ทำการปกป้องพื้นที่โดยรอบที่จะทำการทาสี ด้วยอุปกรณ์ป้องกันสีและติดกระดาษเทปกาวบริเวณขอบหน้าต่างและประตู หลังจากที่ทำการปกป้องบริเวณที่ไม่ทาสีแล้ว ก็จะเริ่มเตรียมพื้นผิวของอาคารที่เสื่อมสภาพหลุดลอกล่อน ด้วยการขูดฟิล์มสีที่หลุดลอกล่อนออกให้หมด ในส่วนที่เป็นปัญหารอยแตกร้าว อาจจะส่งผลได้ในระยะยาว เช่น น้ำฝนสาดเข้าผนัง น้ำจะสามารถซึมผ่านรอยแตกร้าวเล็กๆ เหล่านี้ ส่งผลให้ผนังเกิดความชื้น และเกิดสีลอกล่อนได้ ทางทีมของ WOW Decor จะทำการอุดโป๊รอยแตกร้าวต่างๆของอาคาร และขัดแต่งพื้นผิวให้เรียบเนียน เพื่อปิดรอยแตกร้าวและช่วยป้องกันปัญหาที่จะตามมา อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ จะทำให้สีทาบ้านสวยงามคงทน มีอายุที่ยืนยาว คือการทาสีรองพื้นที่มีคุณภาพสูง ที่จะช่วยเพิ่มการยึดเกาะ ระหว่างพื้นผิวและสีทับหน้า โดยทางทีมช่างของ WOW Decor เลือกใช้สีรองพื้นอเนกประสงค์ Beyer Pro Quick Primer B1900 โดยการทาสีรองพื้นจำนวน1เที่ยวทิ้งให้แห้งสนิท อย่างน้อย 4-6 ชั่วโมงก่อนทาสีทับหน้าในเที่ยวต่อไป เมื่อสีรองพื้นแห้งสนิทแล้ว สิ่งที่ทำให้อาคารมีสีสันที่สวยงาม นั้นก็คือสีทับหน้า โดยทางทีมช่าง WOW Decor เลือกใช้สีทางทับหน้าของเบเยอร์ โดยสีที่ใช้จะเป็นสีเกรดพรีเมียมสูงสุด ที่จะให้ชั้นสีที่มีความคงทน แข็งแรง สีสันสวยสดไปได้อีกหลายปี โดยจะทาสีจำนวน 2 เที่ยว พร้อมเก็บรายละเอียดงานให้เรียบร้อย ทั้งงานผนังภายนอก ผนังอิฐ ฝ้าภายนอก และเชิงชาย โดยทางทีมช่าง WOW Decor เลือกใช้ลูกกลิ้งเบเยอร์ 2 in 1 ซึ่งเป็นลูกกลิ้งที่อุ้มน้ำสีได้ดี กลิ้งง่าย ไม่มีสะดุด ทำให้งานนี้ออกมาเนี้ยบ คุณภาพงานระดับพรีเมียม ส่วนในขอบมุมหรือพื้นที่ที่ลูกกลิ้งไม่สามารถเข้าถึงได้นั้น ทางทีมช่างจะเลือกใช้แปรงทาสีเบเยอร์ 3 in 1 ในการเก็บขอบมุม จุดเด่นของแปรงเบเยอร์นั้น คือดูดน้ำสีได้ดี ผลแปรงเรียบเนียนยึดติดแน่น ไม่หลุดร่วง เส้นคม ทำให้ฟิล์มสีเรียบเนียน สำหรับภารกิจในครั้งนี้ทางทีม WOW Decor ได้ทำการแปลงโฉมอาคารอนุบาลของมูลนิธิโสสะ ให้กลับมาดูเหมือนใหม่อีกครั้ง ด้วยบริการทาสีที่ใส่ใจทุกรายละเอียด ที่เห็นได้ในทุกกระบวนการทำงาน ในทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นตอนสุดท้ายจากทีมงาน WOW Decor
มูลนิธิเด็กโสสะนะคะ เปิดดำเนินการมาในประเทศไทยนี่ประมาณ 50 ปีแล้วค่ะ ดำเนินการเกี่ยวกับให้การอุปการะเลี้ยงดูเด็กที่ขาดบิดาบารดา ไม่มีผู้อุปการะเลี้ยงดูค่ะ ให้เขาได้อยู่ในครอบครัวชดเชย ได้มีการศึกษา ได้ออกไปเลี้ยงดูตัวเองโดยไม่เป็นภาระต่อสังคมอะค่ะ จากที่ทราบแล้วนะคะว่ามูลนิธิเราเปิดมาประมาณ 50 ปีแล้ว อายุการใช้งานของอาคารก็เริ่มมีการเสื่อมโทรม WOW Decor ได้เข้ามาซ่อมแซมสีกระเบื้องหลังคาโดยการล้างแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่ผุก่อน แล้วก็เปลี่ยนแปลงโดยทาสีใหม่ให้ทั้งกระเบื้องแล้วก็โครงสร้างของตัวอาคารนะคะ ประทับใจนะคะก็คือ 1 ทำงานรวดเร็ว สุภาพเรียบร้อย แล้วก็ตรงต่อเวลาค่ะ แล้วก็ไม่สร้างความรบกวนให้กับทั้งเจ้าหน้าที่แม่และเด็กอะค่ะ เก็บกวาดเรียบร้อยไม่ทิ้งเป็นภาระของมูลนิธิเราอะค่ะ ก็คือฝีมือการทำงานนะคะเขามีฝีมือเป็นเขาเรียกว่ามืออาชีพจริงๆทำแล้วสวยงามไม่เห็นร่องรอยของสภาพอาคารเก่าหลงเหลืออยู่เลย คนทั่วไปแลดูแล้วเหมือนเราได้อาคารใหม่จริงๆอะค่ะ ทั้งนี้ก็ต้องขอบคุณทาง WOW Decor นะคะ ที่เล็งเห็นความสำคัญของเด็กและมูลนิธิได้เข้ามาช่วยในการปรับปรุงอาคารให้น่าอยู่และดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งทำให้มูลนิธิประหยัดค่าใช้จ่ายโดยนำค่าใช้จ่ายเหล่านั้นมาดูแลเด็กแทนที่จะไปบำรุงรักษาอาคารนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
สุดท้ายนะครับ ผมขอฝากคุณผู้ชมทุกท่าน ฝากกดไลค์กดติดตามรายการ WOW Decor Home Journey ให้ด้วยนะครับผม ทางเราจะนำผลงานทาสีบ้านที่มีคุณภาพจากช่างสีมืออาชีพ มาให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ